สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราอยู่กันที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดพิษณุโลกค่ะ และความงามทางด้านในจะเป็นไงเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันเลย ค่ะและก่อนที่เราจะเข้าไปไหว้พระพุทธชินราชทางด้านในนะคะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อธูปเทียนนะคะ เพื่อไหว้พระประธานทางด้านนอกก่อนค่ะ แต่น่าเสียดายนะคะ วันนี้แม่ไม่ได้มาด้วย แต่ไม่เป็นไรค่ะ เรามีแอปดีๆอย่าง NZ Chat นะคะ ที่ทำให้การติดต่อสื่อสารได้ง่ายขึ้น เดี๋ยวเราไปวิดีโอคอลหาแม่กันดีกว่า เห็นไหมล่ะคะ ไม่ว่าเราจะอยู่ห่างกันแค่ไหนนะคะ แค่เพียงดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน NZ Chat นะคะ ทุกคนก็สามารถที่จะอยู่ใกล้กันได้ง่ายๆเลยค่ะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน NZ Chat
ท่านเจ้าอาวาสเลยท่านเจ้าคุณพระเทพ
กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามพวกเราทุกช่องทางด้วยนะคะ